เนื้อดินปั้น ที่เหมาะกับการขึ้นรูปด้วยแป้นหมุน ควรมีความเหนียว เพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของช่างปั้น ขอแนะนำการเตรียมดินสำหรับช่างปั้นมือใหม่ ไปดูกันครับว่ามีขั้นตอนการเตรียมดินอย่างไร สิ่งที่ต้องเตรียมได้แก่ ดิน ตะแกรง ค้อน ตาชั่ง จากนั้นทำการ ใช้ค้อนทุบบดเนื้อดิน ให้ละเอียด เมื่อละเอียดแล้วให้เราทำการนำเนื้อดินมาร่อนผ่านตะแกรง เมื่อได้เนื้อดินที่ละเอียดแล้ว ทั้งสองชนิด ให้เรานำมาชั่ง ตามอัตราส่วน ที่เราได้กำหนดไว้ ยกตัวอย่างเช่น ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ ได้แก่เนื้อดินชนิดที่หนึ่ง ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ชนิดที่สองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้น นำเนื้อดินทั้งสองชนิด มาคลุกเคล้ากัน จะได้กองดิน ที่พร้อมสำหรับเติมน้ำ จากนั้นเราจะใช้มือ ขุดหลุมลงไปตรงกองดิน แล้วทำการ เทน้ำลงไปตรงกลางกองดิน ที่ขุดหลุมไว้ ให้น้ำซึมเข้าไปใน เนื้อดิน อาจจะใช้ น้ำฉีดพรม เพื่อให้ดินชุ่ม จากนั้น ทำการขยำดิน และนวดดินไปมาเพื่อให้น้ำกับเนื้อดิน ผสมเข้าด้วยกัน เมื่อผสมเข้าด้วยกันเสร็จ ดีแล้ว เราก็นำถุงพลาสติกมา เก็บ กองดินของเรา เพื่อที่จะ นำไปใช้ในการปรับสภาพหรือการนวด ต่อไป ข้อเสนอแนะ ในการเตรียมดิน ทำได้หลายวิธีเช่นการผสมแบบเปียก แต่สำหรับมือใหม่ ทำได้ง่ายๆ แนะนำให้ใช้แบบแห้ง การบด ถ้ามีปริมาณมากๆ ควรใช้เครื่องบด ประจำบ้าน เช่น ครก เป็นต้น ถ้าต้องการความละเอียดของเนื้อดินมากๆ ควรใช้ตะแกรงร่อน ไม่ควรใช้มุ้งลวด วัตถุดิบ ที่นำมาใช้ ควรมีสองชนิดที่แตกต่างกัน สำหรับช่างปั้นมือใหม่ แนะนำให้ใช้สองชนิด และเลือกสูตรผสมแบบลายเบน ไม่ควรเติมน้ำ ทีเดียวในปริมาณมากๆ เพราะจะทำให้ เนื้อดินแฉะ และเสียเวลาต่อการเกลอะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ